ສະບາຍດີ LT Vision รถไฟลาว-จีน เปิดจองตั๋วผ่านแอปเร็วๆนี้ บริษัทรถไฟลาว-จีน เปิดให้ดาวน์โหลดแอป LCR Ticket แล้ว แต่ยังไม่สามารถจองตั๋วได้นะครับ แจ้งบางฟังก์ชันยังอยู่ในขั้นตอนทดสอบภายใน พบต้องใช้ซิมการ์ดลาวลงทะเบียน อีกด้านหนึ่ง รัฐวิสาหกิจรถเมล์นครหลวงเวียงจันทน์เพิ่มเที่ยวรถเมล์สะพานมิตรภาพ สถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์วันละ 2 เที่ยว เฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ โดยรายงานข่าวได้แจ้งครับว่าบริษัทรถไฟลาว-จีนจำกัด ผู้ให้บริการรถไฟจากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ถึงสถานีบ่อเต็นของ สปป.ลาว ได้เปิดให้ดาวน์โหลดและลงทะเบียนแอปพลิเคชัน LCR Ticket สำหรับจองตั๋วรถไฟลาว-จีนผ่าน App Store และ Google Play ไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ซึ่งแอปพลิเคชันดังกล่าวรองรับการแสดงผลได้ทั้งภาษาลาว ภาษาจีน และภาษาอังกฤษ โดยการเปลี่ยนภาษา สำหรับแอปพลิเคชันดังกล่าวผู้ใช้งานจะต้องลงทะเบียนก่อนการซื้อตั๋วครับ โดยจะต้องใช้หมายเลขโทรศัพท์มือถือที่เป็นการลงทะเบียนจาก สปป.ลาว หรือซิมลาวเท่านั้นครับ เพื่อที่ระบบจะจัดส่งรหัสยืนยันตัวตนผ่าน SMS ครับ ทั้งนี้สำหรับชาวต่างชาติที่มีหมายเลขโทรศัพท์มือถือของ สปป.ลาว ก็สามารถลงทะเบียนได้โดยเลือกประเทศและกรอกเลขที่หนังสือเดินทาง ซึ่งระบบกำหนดให้สามารถจองตั๋วล่วงหน้าได้สูงสุด 5 วันก่อนการเดินทางครับ อย่างไรก็ตามครับ ขณะนี้ยังไม่สามารถจองตั๋วรถไฟได้ โดยระบบจะแสดงข้อความว่า The ticket purchase function is not currently supported, so stay tuned ซึ่งแปลความหมายว่า ขณะนี้ระบบยังไม่รองรับ โปรดติดตาม โดยใช้เพจ Facebook Lao China Railway Company Limited ชี้แจงครับว่าขณะนี้สามารถดาวน์โหลดเพื่อลงทะเบียนและทำความคุ้นเคยกับแอปพลิเคชัน รายละเอียดการใช้งานและฟังก์ชันต่างๆของแอป ทั้งการจองตั๋ว การเปลี่ยนตั๋ว การยกเลิกตั๋ว ฟังก์ชัน และขั้นตอนอื่นๆ แต่เบื้องต้นครับยังไม่สามารถจองได้ เพราะยังมีบางฟังก์ชันอยู่ในขั้นตอนการทดสอบภายในของบริษัท เพื่อให้รับประกันว่าเวลาที่เปิดใช้อย่างเป็นทางการแล้ว แอปพลิเคชันจะสามารถให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสมบูรณ์ที่สุด สำหรับวันและเวลาที่จะสามารถจองตั๋วได้ ทางบริษัทจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง.